สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
เดิมทีจิ้งจอกน้อยต้องการที่จะติดตามเจียงอี้ไปยังเกาะดาวตกด้วย นางรู้สึกเบื่อหน่ายและไม่อยากถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวอย่างเหงาหงอย อย่างไรก็ตามเจียงอี้ก็ตัดสินใจแล้วว่าในการเดินทางครั้งนี้ เขาไม่อาจพานางไปด้วยได้จักรพรรดินีสัตว์อสูรกล่าวว่าตัวเขาในตอนนี้ดึงดูดความสนใจของผู้คนมากเกินไปและทำให้กลุ่มคนที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดเริ่มเคลื่อนไหวอย่างลับๆแม้ว่าเจียงอี้จะไม่หวาดกลัว กระทั่งยินดีที่จะเผชิญหน้ากับคนเหล่านั้นแต่ไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่อาจปล่อยให้เสี่ยวเฟยต้องตกอยู่ในอันตรายได้ สัตว์อสูรหยาจื้อโฉบอยู่บนท้องฟ้าและปลดปล่อยกลิ่นไออันทรงพลังของมันออกมาเพื่อข่มขู่สัตว์อสูรที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงด้วยพลังขั้นสูงสุดของมัน ต่อให้เป็นราชันสัตว์อสูรทั้งสิบแปดตนที่อยู่ในสังกัดของจักรพรรดินีสัตว์อสูรก็ยังต้องสั่นเทาด้วยความกลัวขณะเดียวกัน เสียงคำรามของมันก็ทำให้แม่หนูเสี่ยวเฟยตกใจกลัวและมุดเข้าไปอยู่ในอ้อมแขนของมารดาอย่างน่าสงสาร เหอะเจ้าพวกเด็กน้อยทั้งหลายต่อให้ใช้เวลาอีกสามร้อยปีพวกเจ้าก็ไม่อาจเทียบข้าได้ห้าห้าห้า แต่ก่อนที่มันจะทันได้หัวเราะจนจบนั้น จู่ๆสัตว์อสูรหยาจื้อก็สัมผัสได้ถึงแรงกดดันและกลิ่นไอที่เข้มข้นกว่ามันนับสิบเท่า ซึ่งทำให้ดวงตาของมันเบิกกว้างด้วยความไม่อยากจะเชื่อ แน่นอนว่าผู้ที่ปลดปล่อยแรงกดดันอันมหาศาลออกมาจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากจักรพรรดินีสัตว์อสูร มีหรือที่นางจะยอมปล่อยให้อันธพาลต่างถิ่นเข้ามากร่างในที่ของนาง อีกทั้งสัตว์อสูรตัวนี้ยังทำให้ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของนางต้องตกใจกลัว หากไม่ใช่ว่าเพราะว่ามันมาพร้อมกับเจียงอี้ นางคงจะตบมันตายไปนานแล้วโดยไม่กล้ารอช้า สัตว์อสูรหยาจื้อรีบบินตรงไปทางทิศตะวันออกอย่างว่าง่าย ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ต้องการที่จะบินผ่านเหนือน่านฟ้าของอาณาจักรเสินหวู่และอาณาจักรเป่ยเหลียงโดยตรง เพื่อหลีกเลี่ยงความโกลาหลและปัญหาที่จะตามมา ทะเล หลังจากผ่านไปครึ่งวันท้องทะเลสีฟ้าก็เผยให้เห็นอยู่รำไร เจียงอี้มองดูฉากตรงหน้าด้วยอารมณ์อันซับซ้อน จักรพรรดินีสัตว์อสูรกล่าวว่าโลกที่เขาอยู่ในตอนนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น นั่นก็หมายความว่าโลกภายนอกยังมีพื้นที่อันกว้างใหญ่เหลือคณานับอยู่ด้านหลังทะเลผืนนี้ บางทีอาจจะมีทวีปที่ยังไม่ถูกสำรวจอยู่อีกมากมาย ร่วมไปถึงเผ่าพันธุ์พิเศษและนักสู้ที่แข็งแกร่ง หลายคนกล่าวว่าท่านแม่ไม่ใช่คนของทวีปเทียนชิง หรือว่านางจะมาจากอีกฟากหนึ่งของทะเล ความคิดของเจียงอี้ก็หมุนวนขณะที่ใบหน้าอันคลุมเครือของคนผู้หนึ่งได้ผุดขึ้นมาในใจของเขา หากว่าท่านแม่ยังไม่ตาย เป็นไปได้ไหมว่านางจะเดินทางกลับไปยังบ้านเกิดของนางแล้ว บินให้เร็วกว่านี้ เจียงอี้เกิดความรู้สึกร้อนรนภายในใจ หากว่าอีเพียวเพียวยังมีชีวิตอยู่ เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อตามหานาง ตั้งแต่วัยเด็กเขามีความทรงจำที่คลุมเครือเกี่ยวกับแม่มาก แต่เขาก็รู้ดีว่าแม่รักเขามากเช่นกัน บางทีนางอาจจะมีเหตุจำเป็นที่ทำให้นางต้องทิ้งเขาไว้และจำใจจากไปอย่างเงียบๆเด็กทุกคนย่อมเป็นที่รักของมารดา ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่อีเพียวเพียวตั้งครรภ์แม้ว่านางจะถูกทำร้ายโดยคนที่ตัวเองรักแต่นางก็ไม่คิดที่จะทำร้ายลูกน้อยภายในท้อง นางเลือกที่จะหลบหนีไปยังเมืองเล็กๆและให้กำเนิดเจียงอี้อย่างปลอดภัย นี่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่านางรักเขามากแค่ไหน อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาต้องทำก็คือการสืบหาความจริงว่าทำไมอีเพียวเพียวถึงต้องแกล้งตายและทิ้งเขาไป ท่านแม่จะต้องมีชีวิตอยู่อย่างแน่นอน ถ้าเพียงแค่ต้องหานางให้พบเจียงอี้มีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า เขาต้องการจะไปถึงเกาะดาวตกให้เร็วที่สุดเพื่อค้นหาคำตอบมาเติมเต็มความปรารถนาของเขา สัตว์อสูรหยาจื้อกู่คำรามและพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูง ความเร็วของมันในตอนนี้เทียบได้กับยอดฝีมือขอบเขตจินกังขั้นที่หกหรือเจ็ดของเผ่ามนุษย์ตามการคาดการณ์ พวกเขาอาจจะต้องใช้เวลาแปดวันในการไปถึงเกาะดาวตก แม้ว่าพวกเขาจะบินอยู่บนท้องฟ้า แต่เนื่องจากขนาดตัวของสัตว์อสูรเหยาจื้อนั้นใหญ่โตมาก เจียงอี้จึงมีความรู้สึกไม่ต่างอะไรไปจากการนั่งบนพื้นราบ ขณะเดียวกันศีรษะขนาดยักษ์ของมันก็ช่วยปิดกั้นกระแสลมอันรุนแรงได้พอดี ดังนั้นเขาจึงสามารถเข้าสู่ห้วงบำเพ็ญได้อย่างสบายใจ หลังจากที่ผ่านไปสามวัน พวกเขาก็ออกจากพื้นทวีปพอสมควรแต่ก็ยังไม่ได้เข้าสู่ช่วงทะเลน้ำลึก ดังนั้นจึงไม่ปรากฏปีศาจทะเลระดับสูง แม้ว่าจะเจอปีศาจทะเลระดับต่ำประปราย แต่ด้วยกลิ่นไออันทรงพลังของราชันสัตว์อสูรระดับสูงสุด มีหรือที่พวกมันจะกล้าเข้ามาสร้างความรำคาญ ราชันสัตว์อสูรพวกเราพักค้างคืนที่เกาะตรงนั้นกันเถอะ ยามราตรีใกล้มาถึงทำให้เจียงอี้นึกถึงผู้อาวุโสเฮ่อและเจียงเสี่ยวหนูที่อยู่ในแจกันเขียวพิสุทธิ์ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะพักเอาแรงเป็นเวลาหนึ่งคืน เมื่อสัตว์อสูรหยาจื้อบินสำรวจแล้วว่าไม่มีสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งตัวอื่นอยู่บนเกาะ มันก็นำเจียงอี้ลงไปส่งบนพื้นดินก่อนที่จะกระโจนลงไปในน้ำเพื่อออกล่าปีศาจทะเลแก้เบื่อ แจกันเขียวพิสุทธิ์ส่องสว่างขณะที่ปล่อยเจียงเสี่ยวหนูและผู้อาวุโสเฮ่อออกมา เจียงเสี่ยวหนูเหลียวซ้ายแลขวาด้วยความมึนงง แต่เมื่อเห็นเจียงอี้นางก็ฉีกยิ้มออกมาด้วยความสุขทางด้านผู้อาวุโสเฮ่อเองก็ดูเหมือนจะรู้งาน เขาเดินตรงไปยังทะเลเพื่อล่าสัตว์เป็นอาหารสำหรับมื้อค่ำ นายน้อยที่นี่สวยมากเลยเจ้าค่ะ เกาะแห่งนี้เต็มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าหลากหลายชนิด เสียงคลื่นที่สาดกระทบชายฝั่งก็ทำให้บรรยากาศดูแตกต่างจากที่ราบบนพื้นทวีปอย่างสิ้นเชิง ฮ่าฮ่า เจียงอี้เดินมาใกล้เจียงเสี่ยวหนูและคว้ามือเล็กๆของนางไว้ เกาะแห่งนี้ปราศจากผู้คนหากเจ้าต้องการจะเล่นสนุกเช่นนั้นก็จงเล่นให้เต็มที่ ดีใจจังเลย สาวน้อยยิ้มแก้มปริด้วยความดีใจเกินเหตุนางสะบัดมือของเจียงอี้โดยไม่รู้ตัวและวิ่งไปที่ชายหาดราวกับเด็กน้อย นางวิ่งไปตรงที่น้ำทะเลกำลังซัดเข้าฝั่งและกระโดดโลดเต้นด้วยความสนุกสนาน เจียงอี้ยิ้มออกมาพลางส่ายหัวด้วยความเอ็นดู เขาแทบจะหลงลืมไปแล้วว่าครั้งสุดท้ายที่ได้ใช้เวลาอย่างผ่อนคลายคือตอนไหน ตลอดเวลาที่ผ่านมามีคนมากมายต้องการที่จะทำลายชีวิตเขาซึ่งทำให้เขาไม่มีทางเลือกนอกจากจับดาบขึ้นมาและสังหารเหล่าศัตรูนายน้อยอี้ หลังจากที่ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ผู้อาวุโสเฮ่อก็สร้างกระโจมและย่างปลาเสร็จแล้ว ทั้งสามทานอาหารร่วมกันด้วยความเอร็ดอร่อย นี่เป็นครั้งแรกที่เจียงเสี่ยวหนูได้ติดตามเจียงอี้ออกมาผจญภัย นางจึงดีใจอย่างมากและไม่อาจหุบยิ้มได้เลย นายน้อยอี้ ท่านพักผ่อนเถิดข้าจะบ่มเพาะพลังสักหน่อยขอตัวก่อนนะขอรับผู้อาวุโสเฮ่อทานอาหารไปเพียงเล็กน้อยและกลับเข้าไปในกระโจมของเขา ดังนั้นเจียงอี้จึงใช้เวลาที่เหลือในการสนทนากับเจียงเสี่ยวหนูและเพลิดเพลินไปกับการมองดูทะเลและดวงดาวอย่างสบายใจ ยามค่ำคืนนั้นค่อนข้างเหน็บหนาว เจียงอี้ลูบศีรษะของเจียงเสี่ยวหนูเบาๆและส่งนางเข้านอน หลังจากนั้นก็กลับมายังกระโจมของตัวเอง เขาก็ข่มตานอนอย่างรวดเร็วและไม่กังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยเนื่องจากการคงอยู่ของสัตว์อสูรเหยาจื้อ ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ปีศาจทะเลทั่วไปจะกล้าเข้ามาใกล้ แต่เมื่อผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเจียงอี้ก็ถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงบางอย่าง เขามองร่างของหญิงสาวตัวน้อยซึ่งทำให้เขายิ้มออกมาด้วยความขมขื่นก่อนที่จะกล่าว เสี่ยวหนุ่ยทำไมเจ้ายังไม่หลับอีกนายน้อย ข้ากลัวเจ้าค่ะ เจียงอี้จ้องมองไปยังร่างของเด็กสาวด้วยความตลกขบขัน จากนั้นก็เอ่ย เจ้าอย่าลืมสิว่าพวกเรามีราชันสัตว์อสูรค่อยเฝ้ายามให้ ไม่ต้องกลัวเจ้าสามารถนอนหลับได้อย่างไร้กังวล แต่ใครจะไปคิด วินาทีต่อมาเจียงเสี่ยวหนุ่ยรวบรวมความกล้าและมุดเข้ามาใต้ผ้าห่มของเจียงอี้ทันที จากนั้นก็กอดเขาด้วยร่างกายอันสั่นเทา นายน้อยข้าขอนอนกับท่านได้หรือไม่เจ้าคะ หืม เจียงอี้ผงะไปชั่วครู่ เขาเองก็ทำอะไรไม่ถูกและทำได้เพียงกล่าวออกมา เสี่ยวหนุ่ยเจ้าโตเป็นสาวแล้วนะตอนนี้เจ้าไม่สามารถนอนกับข้าได้อีกแล้ว อีกหน่อยเจ้าก็ต้องแต่งงานกับใครสักคนหากคนอื่นรู้ว่าเจ้ามานอนกับข้า มันจะไม่ดีต่อชื่อเสียงของเจ้านะรู้ไหม แต่งงาน เมื่อเจียงเสี่ยวหนูได้ยินคำนี้ นางก็เงยหน้าขึ้นมาและไม่อาจกลั้นน้ำตาไว้ได้อีกต่อไป นางยิ่งสวมกอดร่างของเจียงอี้ไว้แน่นและกล่าวออกมาทั้งน้ำตา นายน้อย ท่านไม่ต้องการเสี่ยวหนุยอีกแล้วหรือถ้าเข้าใจแล้ว นายน้อยมีพี่สาวรั่วเสวี่ยแล้ว ท่านคงไม่ต้องการข้าอีกต่อไป
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะคะ